สวัสดีค่ะ ขนมมีรถบ้านเจ้าของมือเดียว รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งมาแนะนำนะคะ เป็น Chevrolet Captiva เครื่องยนต์ สองจุดห้า รุ่นย่อย แอล ที ตัวนี้เป็นตัวขับสี่นะคะ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบเอ็ด เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์เบนซิน ขับเคลื่อนสี่ล้อ คันนี้เลขไมล์แท้ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน กิโล ใช้งานน้อยนะคะ เจ้าของดูแลรักษาอย่างดี Book service อยู่ครบ ประกันชั้นสองยังเหลือนะคะ รายละเอียดของตัวรถ เครื่องยนต์เบนซิน สองพันห้าร้อย cc รถขับขี่ดีมากๆนะคะ เครื่องยนต์สมบูรณ์ อัตราเร่งดี รถขับเคลื่อนสี่ล้อ พวงมาลัย Multi function ภายในนะคะเป็นเบาะหนังเดิมโรงงาน เบาะสวยสะอาดไม่ขาดไม่โทรมค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ เบาะสามแถวปรับพับได้ เบาะสามแถวอยู่ครบนะคะ มีแอร์หลังเย็นทั่วถึงทั้งคันแน่นอน ช่วงล่างดี สมรรถภาพดีเยี่ยม รถคันนี้เล่มเอกสารพร้อมโอน ภาษีปี หกเก้า สามารถนัดดูรถและลองขับได้นะคะ ที่นวมินทร์ซอย เจ็ดสิบสี่ คันนี้เสนอขายเงินสดที่ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ท่านไหนหารถครอบครัวไว้ใช้งานสภาพดี เจ้าของมือเดียว มาดูคันนี้ได้นะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน สามารถมาดูมาลองขับได้เต็มที่ค่ะ หรือโทรสอบถามขนมเพิ่มเติมที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า นะคะ ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถ ขนมมีบริการขับส่งถึงหน้าบ้านนะคะ สามารถวิดีโอคอลดูรถก่อนตัดสินใจได้อีกครั้งนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ